ขออนุญาตอัปเดตนิดนึงได้ไหมฮะอาจจะนอกประเด็นวันนี้ก็คือหลังจากที่ทางคณะทำงานย่อยของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยครับที่คุยกันเรื่องของสันติภาพชายแดนใต้ อัปเดตนิดนึงครับท่านทวีครับเป็นยังไงบ้างคุยกันไปแล้วกับการประชุมนัดแรกครับ
ก็การประชุมส่วนใหญ่การประชุมมันไม่มีครั้งเดียว มันคงจะต้องมีหลายครั้ง
<laughs> เริ่มต้นเริ่มต้นครับ
แล้วก็ก็มีตัวแทนของแต่ละพรรคไป เพียงว่าแต่ละพรรคเนี่ย ต้องการเอา มีเป้าหมายเดียวกันว่าเราอยากสร้างสันติภาพให้เกิดความสันติสุขอย่างยั่งยืน
ครับ
ในภาคใต้นะ
อืม
แต่ละพรรคการเมืองก็ มีตัวแทนก็ทราบว่ามีการนัดประชุมกัน ครั้งที่สองครั้งที่สาม
ครับ
แต่คณะทำงานก็เพียงแต่เป็นเป็นคณะทำงานต้องส่งข้อมูล ที่ผลของการประชุม มาให้คณะ ที่เขาเรียกว่าคณะเปลี่ยนผ่านนะกันนะ
อื มครับ
transition team นะฮะซึ่งซึ่งตรงนี้ก็
ครับ
พอส่งมาแล้วเราก็ต้องส่งไปให้หัวหน้าพรรคดูว่าเออ แนวการสร้างสันติภาพในภาคใต้เนี่ย เป็นอย่างไรแต่ผมจะพูดในมุมของพรรคประชาชาติแล้วกันนะฮะ
ครับ อ่าครับเชิญครับ
พรรคประชาชาติเนี่ย เรา เห็นว่าวันนี้ภาคใต้เราไม่มีเสถียรภาพอันนี้เน้นเลยโดยตรงนะ
อืม อ่า
เราจะต้องสร้างเสถียรภาพ ให้เกิดความเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้าน สังคมและทางด้านความมั่นคงเนี่ย
ครับ อืม
จะต้องสมดุลกันให้ได้นะ
ครับ
เพราะว่าที่เสถียรภาพทางเศรษฐกิจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุด ขณะที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ที่สุด สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็น ดินแดนของ การ เหลื่อมล้ำเรื่องการใช้กฎหมายมากที่สุด
อืม ครับ
นะแล้วก็เสถียรภาพเรื่องความมั่นคงของรัฐ
ครับ
และความมั่นคงของประชาชนเนี่ยต้องสมดุลกันนะ
อืม
คืออันนี้ก็คือแสดงออกว่าทุกชีวิตในภาคใต้ ต้องมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
อันนี้คือมุมแต่เนื่องจากสามจังหวัดเนี่ยเป็นดินแดนพหุวัฒนธรรมเราต้องสร้างมิตรภาพให้ได้การเกิดมิตรภาพเนี่ยก็มีอยู่สามสี่ประเด็นต้องหลัก
อืม
ในฐานะมนุษยชาติด้วยกันเนี่ย
ครับ
ต้องมีมิตรภาพ มิตรภาพบนฐานของความแตกต่างทางเชื้อสายเชื้อชาติ
อืม นะฮะ
อันนี้ก็ต้อง ให้ให้เกิดให้ได้
ครับ
มิตรภาพในฐานะที่เกิดในฐานะของศาสนา
ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ ครับ ครับ
เราต้องสร้างสังคมพหุวัฒนธรรม
อืม
ที่ให้เกิดอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ
ครับครับครับอันนี้เป็นแนวทางก็ย้ำนะครับเป็นในมุมของทางประชาชาติแต่ว่าพรรคอื่นเขาก็มีแนวทางแตกต่างกันไปอัปเดตทิ้งท้ายนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับเอามาพูดคุยกัน